แล้วบอกว่าคนไทยไร้น้ำใจ ไร้มนุษยธรรม แต่เบิ่งแม เบิ่งการกระทำของเขมรเนาะ ป๊าด ทุกคนเอ้ย ธรรมดาเนาะ เป็นหมอนะทุกคน คนป่วยมาก็ต้องปัวก่อนเนาะ คนใกล้ตายนะ คนป่วย คนบ่สบาย อันนี้บ่ปัว ปล่อยให้ตายอยู่ข้างทางแบบนี้ เอ้า ทุกคนคิดเห็นแนวใด ป๊าด เฮ็ดได้จั่งใด ใจคออำมหิต ทั้งๆ ที่เพิ่นอยู่ในประเทศนั้นแล้วเนาะ แล้วเห็นป่วยอยู่ยังบ่ปัว ถ้าเป็นประเทศไทยเด เห็นคนป่วยอยู่แบบนั้นนะ สาวอนเชื่อว่าเพิ่นปัว เพราะว่าคนไทยมีน้ำใจเนาะ มีมนุษยธรรม มนุษย์คนหนึ่ง บ่ว่าจะประเทศใดก็ตาม คนไทยปัวเนาะ ถ้าเป็นกรณีคือคนไทยท่านนี้หั้นนะ สาวอนเชื่อว่าหมอเมืองไทยปัวเนาะ จะบ่ปล่อยให้ตายข้างทางอยู่แบบนี้ โอ้ย ฟังแล้วหดหู่ หรือว่าเป็นเพราะว่าเพิ่นเป็นคนไทยหวาจึงบ่ปัว เฮลโล สบายดี สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวอนอีกแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้เนาะก็เป็นข่าวที่โด่งดังอีกแล้วเนาะ เป็นข่าวที่หนุ่มไทยเนาะ ได้ไปเสียชีวิตที่ประเทศกัมพูชาเนาะ ซึ่งเหตุการณ์มันสลดใจแฮงทุกคนเนาะ เพิ่นป่วยเนาะ ป่วยแล้วไปປິ່นปัว ป่วยแล้วไปขอປິ່นปัวที่โรงพยาบาลกัมพูชา แต่หมอกัมพูชาปฏิเสธที่จะรักษา ปล่อยให้หนุ่มไทยคนนี้นอนอยู่ข้างทาง และสุดท้ายเสียชีวิตอยู่ที่ข้างทางเลยทุกคน น่าหดหู่ใจ บ่เข้าใจเลยว่าเป็นหยังคือบ่ປິ່นปัวคนที่บ่สบาย คนที่ป่วยเนาะ ในฐานะที่เจ้าเป็นหมอ เจ้าก็ต้องປິ່นปัวคนป่วย แล้วคนป่วยเพิ่นก็อยู่ผืนแผ่นดินของประเทศของเจ้าอยู่ ณ ตอนนั้น อยู่ที่ประเทศกัมพูชาเนาะ แต่ปฏิเสธการປິ່นปัว หรือเพราะว่าเพิ่นเป็นคนไทยจึงปฏิเสธ ทุกคนพิจารณานำกันเนาะ อยากให้ทุกคนไปเบิ่งในคลิปพร้อมๆ กัน ก่อนอื่นเนาะ สาวอนก็ต้องขออนุญาตเนาะ เจ้าของคลิปแล้วก็บุคคลในคลิปนำ แล้วก็ขออโหสิกรรมนำเนาะ ที่สาวอนเอาคลิปมาเผยแพร่แบบนี้ ถ้าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ สาวอนขออนุญาตเนาะ เผยแพร่คลิปนี้ให้ทุกคนทั่วโลกได้เห็นถึงความบ่มีมนุษยธรรมเนาะ ของประเทศนี้ ทุกคนไปเบิ่งในคลิปพร้อมๆ กันเลย
เชฟหนุ่มชาวไทยวัย 24 ปีนอนป่วยข้างถนนในกัมพูชาหลังโดนโรงพยาบาลที่กัมพูชาปฏิเสธการรักษา
โอ้โห โอ้ย
ล่าสุดมีรายงานว่าเสียชีวิตแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่ศูนย์ประสานช่วยเหลือคนไทยในต่างแดนได้มีการโพสต์ภาพเชฟหนุ่มคนนี้เพื่อตามหาญาติ สภาพเขาคือนอนป่วยอยู่หน้าอาคารพาณิชย์ริมถนนในกัมพูชา ไม่มีเงิน ไม่มีเอกสารติดตัว แล้วก็โดนปฏิเสธการรักษาด้วย ทราบต่อมาว่าเขาคือนายเมธาชาญวัย 24 ปีนะคะ เป็นชาวนครศรีธรรมราช มีอาชีพเป็นเชฟบนเรือ ซึ่งก็จะล่องเรือไปตามประเทศต่างๆ ทั่วโลก แม่ของเชฟบอกนะคะว่าไม่ค่อยได้ติดต่อกับลูกชาย เนื่องจากเวลาทำงานของลูกชายไม่ค่อยตรงกับเวลาที่ไทยค่ะ พอทำงานเป็นเชฟบนเรือได้ปีกว่า ลูกก็ขาดการติดต่อไป จนกระทั่งทราบว่านอนป่วย นอนเร่ร่อนอยู่ข้างถนนในกัมพูชา ครอบครัวก็เลยตั้งข้อสังเกตนะคะว่าลูกชายอาจจะหมดสัญญาจ้างบนเรือ จากนั้นก็โดนเพื่อนชาวไทยหลอกให้มาทำงานในกัมพูชา แล้วก็มีการโดนทำร้ายร่างกาย หรือว่าโดนข่มขู่ จนกระทั่งมีการยึดเงินยึดเอกสารต่างๆ จนลูกชายไม่มีอะไรติดตัวเลยค่ะ ก่อนจะมานอนป่วยอยู่ริมถนนจนกระทั่งเสียชีวิตในที่สุด ล่าสุดทางการไทยจะมีการประสานไปที่กัมพูชาเพื่อรับร่างของผู้เสียชีวิตกลับสู่บ้านเกิดค่ะ
โอ้ย ทุกคน ก่อนอื่นเนาะ สาวอนก็ต้องขออโหสิกรรมเด้อ ที่สาวอนเอาคลิปมาเผยแพร่แบบนี้ แล้วก็เห็นภาพแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ ขอให้ไปสู่สุคติ แล้วก็ขอแสดงความเศร้าสลดใจ เสียใจมายังกับครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตเนาะ โอ้โห ทุกคน เรื่องนี้เนาะ ก็สาวอนเชื่อว่าบ่มีไผอยากให้เกิดขึ้น แต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว เฮาก็มาวิเคราะห์นำกัน มาพิจารณานำกันเบิ่งทุกคน คือเป็นแบบนี้เนาะ ประเทศกัมพูชามักจะเว้าให้ประเทศไทยว่าไร้มนุษยธรรม แต่การกระทำของประเทศกัมพูชาเองเป็นแบบนี้เองหวาเนาะ สาวอนได้เห็นแล้วก็ฮู้แล้วว่า เมืองนี้เป็นแบบนี้ บ้านนี้เป็นแบบนี้เนาะ น่ากลัว สาวอนฟังแล้วหดหู่ใจเนาะ แล้วก็น่ากลัวอีกประเทศนี้นะ ป้า เป็นตาย้านแท้เนาะ สาวอนก็เคยได้ยินแต่อันข่าวเนาะ บอกว่าอันแบบประเทศกัมพูชาแบบว่าเพิ่นมีแบบอัน เพิ่นฮ้องหยัง แบบข่มขู่เฮ็ดเวียกหั้นนะ แล้วแบบยึดเอาเอกสารของเฮาทุกอย่างหั้นนะทุกคน สาวอนเคยได้ยินแต่ข่าวเนาะ แล้วมาฟังข่าวนี้แล้วคือแบบ โอ้โห น่ากลัวแฮงเนาะ แล้วบอกว่าคนไทยไร้น้ำใจ ไร้มนุษยธรรม แต่เบิ่งแม เบิ่งการกระทำของเขมรเนาะ ป๊าด ทุกคนเอ้ย ธรรมดาเนาะ เป็นหมออะนะทุกคน คนป่วยมาก็ต้องปัวก่อนเนาะ คนใกล้ตายนะ คนป่วย คนบ่สบาย ອັນນີ້ບໍ່ປົວ ປ່ອຍໃຫ້ຕາຍຢູ່ຂ້າງທາງແບບນີ້. ເອົ້າ ທຸກຄົນຄິດເຫັນແນວໃດ? ປ້າ ເຮັດໄດ້ຈັ່ງໃດ ໃຈຄໍອຳມະຫິດ ທັງໆທີ່ເພິ່ນຢູ່ໃນປະເທດນັ້ນແລ້ວເນາະ ແລ້ວເຫັນປ່ວຍຢູ່ຍັງບໍ່ປົວ. ຖ້າເປັນປະເທດໄທເດ ເຫັນຄົນປ່ວຍຢູ່ແບບນັ້ນນະ ສາວອນເຊື່ອວ່າເພິ່ນປົວ ເພາະວ່າຄົນໄທມີນ້ຳໃຈເນາະ ມີມະນຸດສະຍະທຳ. ມະນຸດຄົນໜຶ່ງ ບໍ່ວ່າຈະປະເທດໃດກໍຕາມ ຄົນໄທປົວເນາະ. ຖ້າເປັນກໍລະນີຄືຄົນໄທທ່ານນີ້ຫັ້ນນະ ສາວອນເຊື່ອວ່າໝໍເມືອງໄທປົວເນາະ ຈະບໍ່ປ່ອຍໃຫ້ຕາຍຂ້າງທາງຢູ່ແບບນີ້. ໂອ້ຍ ຟັງແລ້ວຫົດຫູ່ ຫຼືວ່າເປັນເພາະວ່າເພິ່ນເປັນຄົນໄທຫວາ ຈຶ່ງບໍ່ປົວ. ເຫັນແບບນີ້ແລ້ວຫົດຫູ່ໃຈແຮງ. ມະນຸດດ້ວຍກັນເນາະ ນອນປ່ວຍຢູ່ຍັງບໍ່ປົວ ຢູ່ຂ້າງທາງ ຢູ່ແຜ່ນດິນຂອງປະເທດກຳປູເຈຍແທ້ໆເນາະ ຍັງບໍ່ປົວ ແຖມຍັງຖືກຍຶດເອກະສານເດີນທາງ ຖືກຂົ່ມຂູ່ ຖືກກົດຂີ່ ຖືກແບບບັງຄັບ ຕາມຄລິບເລີຍ. ສາວອນກໍຂໍອະນຸຍາດເນາະ ເວົ້າໄປຕາມຄລິບ ຕາມສິ່ງທີ່ຕາເຮົາເຫັນນີ້ແຫຼະ ຕາມສິ່ງທີ່ເຮົາໄດ້ຮັບຮູ້ເນາະ. ຖ້າເປັນແບບນີ້ກໍ ໂອ້ຍ ເນາະ ບໍ່ໜ້າຮັກເລີຍ. ແລ້ວຍັງຊິມີຄົນຢາກໄປທ່ຽວອີກບໍ່ນີ້? ຢາກໄປເຮັດວຽກຢູ່ປະເທດນີ້ອີກຢູ່ບໍ່? ປ້າ ທຸກຄົນຕັດສິນໃຈເອົາເອງ ພິຈາລະນາເອງເດີເນາະ. ຖ້າເປັນແບບນີ້ນະ ໜ້າກົວ. ນັ້ນແຫຼະ ກໍຢາກໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງໄປຕາມຄລິບເລີຍເນາະ. ສາວອນກໍຂໍອະນຸຍາດເນາະ ຈົບຄລິບແຕ່ພຽງເທົ່ານີ້ເດີ. ຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ໃຫ້ສາວອນແດ່ເດີ. ສຳລັບໃຜທີ່ວ່າໃຈດີມີນ້ຳໃຈ ຢາກຊັບພອດສາວອນ ຢາກໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວອນ ກໍສາມາດກົດປຸ່ມຊຸບເປີແຕ້ງຢູ່ທາງດ້ານລ່າງໄດ້ເລີຍ. ທີ່ສຳຄັນກໍຢ່າກົດຂ້າມໂຄສະນາເດີ. ເຈີກັນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະທຸກຄົນ. ບາຍບາຍ.